ก็เอาชนะเจอรี่ตัวประหม่าตัวนั้นน่ะ คนไทยเราเนี่ยควรฝึกทำเนี่ยให้ให้เยอะนะคะอ่ะเชิญค่ะหนู
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออรพินจันทร์สุขศรีนะคะ
อืม
อ่า เพิ่งติดตามอาจารย์มาจากรายการเจาะใจของคุณดูนะคะ
อ๋อค่ะ
พอดีญาติที่อยู่ออสเตรเลียส่งคลิปมาให้
โอ้โหต้องคนออสเตรเลียส่งคลิปมาให้เมืองไทย
พอหลังจาก ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้สักสองอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็ส่งเมสเสจมาว่าของอาจารย์มีอบรมที่นี่นะคะ ในเดือนพฤศจิกา
อ๋อนี่สองอาทิตย์นี่เองเหรอที่เพิ่งรู้จักอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ก็ยังสดๆเลยโอเค
มันเป็นความรู้สึกว่า โอ้ ได้เจอคนใน YouTube แล้วก็ได้มาเจอสัมผัส
อื
ตัวจริง
มอืม
นะคะก็เป็นอะไรที่แบบก็ว้าวเหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้หนูขอแชร์ในสิ่งที่หนูได้เอาเป็นภาษาภาษาแบบง่ายๆนะคะ ก่อนหน้านี้หนูก็จะติดตามผู้ที่มีความรู้ในลักษณะอย่างนี้ ทุกคนก็บอกว่าคุณต้องไปเจริญสตินะ หนูไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ
อืมเจริญสติค่ะ
ใช่ค่ะ เข้ามาตรงเนี้ย
อืม
หนูได้เก็ตคำว่าเจริญสติสติ หนูไม่เคยนั่งสมาธิเป็นเลย ไม่รู้จะทำยังไง แค่รู้ว่ากำหนดลมหายใจเข้าออก
อืม
แต่ แต่ก็สารภาพเลยว่าไม่รู้จักการทำสมาธิและไม่เข้าใจมัน แล้วก็เหมือนติดตามอย่างเช่นที่ อ่า คุณพศินหรือว่าดาราท่านใดที่ที่เขามีในลักษณะท่านเนี้ย
อืม
คุณลองไปเจริญสติดูนะ คุณลองไปทำนะ แต่ว่าไม่เข้าใจ
เขาไม่ได้อธิบายละเอียดใช่ไหมคะว่าเจริญสติยังไงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ เหมือนรู้แต่
ค่ะ ไม่รู้
รู้แต่ไม่รู้นะคะ รู้แต่ไม่รู้ พอเข้ามา อ่า สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นรอบพื้นฐาน หนึ่ง สอง หนูกลับไป อ่า หนูตอบตัวเองได้ว่าการเข้าคลาสครั้งนี้หนูได้อะไรนะคะ ได้คำว่าเจริญสติ ไม่ใช่ว่าได้อย่างเดียวก็คือทำมันเป็นด้วย
อืม
ได้และทำเป็นและก็เข้าใจนะคะ
อืม
ไอ้นี่คือข้อเดียวที่หนูแชร์ว่าหนูได้เอาหลักๆแล้วกันนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะคะ
อืม
หนูก็ได้ เอ่อ รู้สึกขอบคุณคุณวิสารนะมากเลยนะคะ ไอเนี้ยหนูได้ไอเดียมาจากว่าเคยมี เอส อาร์ ดี ของบริษัทนะคะ เขาจะอบรมให้ความรู้กับพนักงานอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วพนักงานก็มีการเข้ามีการออกอยู่เสมอๆ เขาแต่เจ้าของบริษัทและ เอส อาร์ ดี ก็บอกว่าการให้วิชาความรู้การส่งผ่านตรงเนี้ยไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ตรงไหน เขาก็เติบโตในประเทศไทย แล้วก็เป็นคนของคนของเราอะไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน
อืม
เขาก็จะมีความรู้ติดตัวไป ณ ตรงนี้หนูก็คือขอบคุณข้าว ทุกมื้อนะคะที่หนูทานหนูรู้สึกซาบซึ้งนะคะพอกินปุ๊บทุกอย่างมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายใครมาดูแลเราตรงนี้นะคะ
อืม อืมค่ะ
อันนี้รู้สึกซาบซึ้งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ให้ ถือว่าเป็นเครื่องมือนะคะ ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า
นะคะ เหมือนเราปั่นจักรยานเป็นอะค่ะ
เป็นละใช่ค่ะ
ทรงตัวเป็น เราถ้าเคยปั่นจักรยานเป็นแล้ว เราก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละ ถึงแม้ว่าเราจะได้ปั่นมันหรือไม่ได้ปั่นมันขอบคุณนะคะ
มันไม่ลืมค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณเครื่องมือ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ แล้วก็ทีมงานมากๆเลย หนูรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็คือ
สาธุ อืม
ได้กลับไปแล้วว่าเจริญสติยังไง นั่งสมาธิเป็นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
แค่นี้ก็ยิ่งใหญ่มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้นี่นี่คือที่เขาเรียกว่าซิงโครนิค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยืนอยู่ในนี้นะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เออจริงๆรู้จักท่านอาจารย์มานี่ไม่ไม่ได้รู้จักท่านอาจารย์รู้จักหนังสือ
อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งใบไม้กำมือเดียวอะมันมันนานมากค่ะอาจารย์
อืมอืม
ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นนะ
อ๋อ
ยี่สิบ
เหรอ
ยี่สิบกว่าตอนนั้นแล้วไปเจอหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไม่รู้เจอยังไงรู้แต่ว่าชื่อหนังสือมันมันต้องอ่านมาก
อืม อืม
ใบไม้กำมือเดียวตอนนั้นเราแบบ
ใช่เป็นเล่มแรก
เป็นช่วงวัยรุ่นที่วุ่นวายมากอะค่ะ
เป็นเล่มแรกที่อาจารย์เนี่ยเขียน
ใช่ค่ะเป็นช่วงวัยรุ่นที่วุ่นวายสุดๆแบบมันมันมีหาทางออกของของคำว่าชีวิต้
อ่า ไม่ได
ไม่เจอเลยค่ะไม่ไม่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตเลยตอนนั้นมันวุ่นวายมากๆแล้ว
อืม อืม
เริ่มอ่านหนังสือท่านอาจารย์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะอาจารย์ณณเวลานั้นไม่เข้าใจแต่มันเปิดมันเปิดมันเปิดจุดประกายบางอย่างในชีวิต
อืมค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะ อืม
หนังสือเล่มนั้นเนี่ยทำให้รู้สึกเหมือนมันมีแสงสว่าง
อืม
เริ่มแบบมีจุดแสงสว่างแบบ
เห็นแสงที่ปลายถ้ำ
เห็นเห็นแสงบางอย่างมันมีอะไรอาจจะแบบชีวิตมันอาจจะแบบเจออะไรมาแต่มันมีข้อมูลในหนังสือเล่มนั้นนะคะเหมือนคอยนำทางอยู่ตลอดเวลา
อืม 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 อืม
ตลอดเวลาแล้วมันอาจจะไม่ได้สว่างทันทีทันใดอะค่ะแล้วชีวิตมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ล้มลุกคลุกคลานหลงไปเรื่อยเปื่อยตามตามวงจรของชีวิตจนกระทั่งมันเริ่มมันเริ่มเปิดค่ะอาจารย์
อืม อืม
แล้วมันมาเจอคลิปของอาจารย์ใน YouTube ขึ้นมาฮะมันแบบมันสว่างมากค่ะตอนนั้น
อืมแล้วที่มาเจอ
คลิป
YouTube นี่กี่เดือนเอง
ที่คลิปท่านอาจารย์พูดเรื่องเอ่อ เมื่อถึงเวลาคุณเจอคลิปนี้เพราะมันมีอาจารย์พูดเรื่อง
เออ ถึงเวลาของเราอะไรอย่างนั้น
อาจารย์พูดเรื่องน่าจะกลุ่มคนสามานตอนนั้น
อืม
ต้องขอโทษอาจารย์จำชื่อคลิปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่แต่มันเป็นอะไรที่ต้องเข้ามาดูอีกแล้วค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะอาจารย์เป็นซีรีส์เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
<laughs> ดูเป็นซีรีส์เลย
ดูกับซีรีส์ท่านอาจารย์ แล้วมันมีการโหลดข้อมูลเยอะมากๆ
อืมอืม
โหลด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  วางไม่ลงเลยค่ะ จนกระทั่งว่าเราจะต้อง
อืม
เราจะต้องรู้ให้ให้อย่างที่ท่านอาจารย์ตั้งใจอะค่ะ มากที่สุดมากที่สุดมากที่สุด
อืม โอเคค่ะ
ก็เป็นแบบนี้
แล้วที่มาดูเนี่ยคลิปที่เด้งขึ้นมาเนี่ยกี่นานเท่าไหร่ปีก่อน
นานเท่าไหร่
ถึงปีไหม
น่าจะสองเดือนที่แล้ว
อ๋อสองเดือนนี่เอง
สองเดือนที่แล้วค่ะซึ่ง
แสดงว่าจากจากเล่มใบไม้กำมือเดียวเนี่ยก็ห่างก็คือหายหายไปเลย
จากเล่มนั้นนะคะผ่านไปหลาย ใช้ชีวิตแบบวุ่นวายอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ไหมอืมโอเค
แต่ก็ก็มีก็มีความเป็นประกาย
แล้วค่อย อืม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 
มีแสงนำทางอยู่จากหนังสือ
ค่ะ
เพราะว่าหนังหนังธรรมะนะคะ ธรรมะเนี่ย
ค่ะ
เขาก็อยู่กับเราตลอดนะคะท่านอาจารย์
แล้ว ใช่ใช่โอเค
ค่ะ ทีนี้
อ๋อ
ก็เริ่มที่จะด้วยความที่เราเหมือนหนัง อ่า ความรู้ท่านอาจารย์ที่ถ่ายทอดมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะ
อืม
กลุ่มคนสามัญเรื่องเงินเรื่องเอเลี่ยนเรื่องต่างๆเนี่ยมันเปิดมุมมอง
อืมที่มันกว้างออกไป
จากที่เราแบบ มองโลกแค่แคบๆอะค่ะมองโลกแค่แบบอยู่ไปวันๆอยู่ไปแค่
อืม
in in surviving instinct เฉยๆอะ
อืมใช่อืม
คลิปนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมาย
อืมโอเค
อ่า ความรู้ของท่านอาจารย์นะคะ ทำให้รู้สึกว่า เราจะใช้ชีวิต แบบ ไม่มีเป้าหมายไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ใช่โอเค
เราจะใช้ชีวิตแบบยอมให้ใครก็ไม่รู้ มาจูงจมูกเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมโอเค
ค่ะรู้สึกแบบนั้น ซึ่ง ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ กราบขอบพระคุณท่านค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ที่ เจ้าอาจารย์ทุ่มเทมากๆ
อืม
ซึ่ง พวกเรา พวกเราเนี่ยแค่มาฟังเนี่ย เป็นแค่นี้เองค่ะ
อืม
กับความยิ่งใหญ่ของท่านอาจารย์ที่แบบตั้งใจให้พวกเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ถามว่า ถ้าจะรู้สึกว่าตอบแทนท่านอาจารย์อาจจะแบบ ช่วยเหลือเรื่องหนังสือสนับสนุนเรื่องหนังสือหรือว่า
อ่า
สมัครสมาชิก YouTube ซึ่งมันเป็น แค่เล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่เราสามารถช่วยกันได้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นทีมอะค่ะ
อืมค่ะ
คือแสงสว่างเนี่ย พลังงานนะคะมันจะ ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลย ถ้ามันไม่ แค่แบบดวงดวงแบบหยดน้ำเล็กๆที่ท่านอาจารย์บอกอะ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
แซนก็รู้สึกชัดเจนว่าเราจะต้องช่วยท่านอาจารย์
ค่ะสาธุค่ะสาธุ
<laughs> แค่เล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องของเงินค่ะ
ดีค่ะ
แต่เป็นเรื่องของเกมของโลก
ใช่ใช่ดีค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ขออีกนิดค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ
อีกนิดเดียวก็คือ เอ่อที่ที่ที่ต่างๆที่อื่นนะคะ เขาจะเอินมาถึงก็นั่งใช่ไหมคะ
อืมอืม
นั่งหลับตา บริกรรมไป ซึ่งจากประสบการณ์ที่ ไขว่คว้าตามหา ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อืม
แต่จากท่านอาจารย์มันมีการเคลื่อนไหวของร่างกาย มีการเดินของพลังงานอย่างเมื่อกี้ค่ะ
อืม
เป็นประสบการณ์แรกของการเล่นไทชีใช่ไหมคะ
ไทเก๊กค่ะค่ะไทชีอย่าโอเค
ไทเก๊กค่ะ ซึ่งประสบการณ์วันนี้ค่ะ ครั้งแรกนะคะอาจารย์ มันมีพลังงาน มันมีความร้อน
โอ้ โอเค
ซึ่งพอมีความร้อน มีการคลายออก เอ่อ ร่างกายเริ่มคลายเนี่ยค่ะ อยากจะนั่งสมาธิต่อ
อืมใช่ใช่
มันจะนิ่งมากๆ
ใช่
มันจะนิ่งจนแบบ
พอเสร็จแล้วอยากนั่งสมาธิต่อ
ไม่อยากไม่อยากเสียโอกาสนี้ค่ะ ท่านอาจารย์รู้สึกว่าอยากนั่งมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช่ อืมโอ้ดีค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้สาธุค่ะ
แล้วก็ดีใจที่เจอเพื่อนๆด้วย
โอ้
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุสาธุดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอรี่หลอกลวงไม่จริงไม่ใช่ไม่เอา